พระโอวาทพระพุทธบรรพจารย์เทียนหยาน ประทานไว้ ณ จังหวัดมุกดาหาร วันเสาร์ที่ สี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สาธุชนกราบขอประทานพระโอวาทชี้แนะ กระบวนความเฉียวซิวเจียงปั้นสิง สำคัญอยู่ที่ทำจริงสำแดงเข้มแข็งพลังหมู่คณะกลมเกลียวสามัคคี สำคัญอยู่ที่สำแดงเข้มงวดคุณภาพสู่คุณธรรม สำคัญอยู่ที่สำแดงเข้มข้นพลังแห่งขวัญวิญญาณแกร่งตรง ไม่คดข้องอโค้ง สำคัญอยู่ที่ทำจริง สำแดงเข้มงวดการคิดปรับแก้ไขนิสัยเคยชิน เราคือพระพุทธบรรพจารย์เทียนหยาน รับบัญชาจากพระอนุตตรธรรมมารดา ลงสู่พุทธสถานน้อมกายเคียมคัน องค์ชคัตตรยาพดง ถามศิษย์รักทุกคนสุขสบายดีไหม น้อมจิตสงบตั้งใจฟัง ซื่อสัตย์จงรักเป็นจิตกตัญญู คุณเบื้องบนยิ่งใหญ่รู้สำนึกหนา กรรมชดใช้ให้แต่นี้บำเพ็ญนา จิตเมตตาใจรักโปรกปลวดมนชน ด้วยเพียงหวังกำป้องปัดคลี่คลาย คลังบุญหลักเป็นไว้ค้ำประกันหนา รอยเท้าตามบรรพจารย์เที่ยงตรงนา ชัยชีวาดำเนินจริงยาวนานยั่งยืน นำธรรมให้สำแดงไกลทุกถิ่นฐาน ถ่ายทอดขวัญวิญญาณชนหวังสืบต่อธรรม จริงสะเทือนฟ้าสำเร็จจริงแท้หนอ เบื้องบนรอคนผลักดันสู่เอกา มุ่งมั่นธรรมได้ประสบเจอสอบนั้น ยิ่งมิหวั่นเบิกบานยิ่งจิตสูงส่ง เบิกชี้ธรรมทางหนึ่งเข้าถึงดำรง ร่วมเสริมส่งพี่น้องบำเพ็ญกลมกลืน เข้าใจไหม ศิษย์ธรรมการยุคขาวมีบุญสัมพันธ์อันอย่างลึก มีตำแหน่งฟ้าที่สูงส่งและสำคัญยิ่ง ควรเคารพบรรพจารย์เทิดทูนธรรมะ เคร่งครัดพุทธวินัยยิ่งกว่าใครทั้งหลาย พระวจนะแห่งพุทธพระโพธิสัตว์ ควรตระหนักจดจำมั่น หากไม่ใช่ความรักเมตตาแห่งซือหมู่ เหล่าเฉียนเหยินเฉียนเหยินบุกเบิกธรรม ส่งเสริมนำพาแล้วไซ เหล่าเฉียนเหยินเฉียนเหยินบุกเบิกธรรม ส่งเสริมนำพาแล้วไซ หรือจะมีศิษย์รักในวันนี้ สำนึกคุณ สำนึกคุณ หากไม่ใช่พุทธานุภาพ แห่งพระอนุตตรธรรมมารดา เซียนพุทธส่งเสริมร่วมในงานธรรมครั้งนี้แล้วไซ หรือจะมีอาณาจักรธรรม สถานธรรมเจริญรุ่งเรือง แข็งแกร่งยั่งยืน ตอบแทนคุณ ตอบแทนคุณ ดังนั้นทุกคนพึงเข้าใจในเจตนาแห่งอาจารย์ ธรรมะอยู่ในชีวิตประจำวัน ศิษย์ทั้งรู้ในทุกวันปฏิบัติบำเพ็ญจริงไหม ในทุกวันวิริยะก้าวหน้าจริงไหม ในทุกวันฝึกฝนขัดเกลาตนจริงไหม ในทุกวันสนทนาพาทีภาษาธรรมกันจริงไหม ตรึกคิด ตรึกคิด อย่ามัวเวียนคิดเวียนธรรม ติดอยู่กับอารมณ์เจ็ด ฉันทาหก อย่ามัวเวียนคิดเวียนธรรม ติดอยู่กับเรื่องราวผิดผิดถูกถูก ถือสาหาความ อย่ามัวเวียนคิดเวียนธรรม ติดอยู่กับทิฏฐิ ถือดีอวดดี ตนถูกต้องเสมอ อย่ามัวเวียนคิดเวียนธรรม ติดอยู่กับอารมณ์นิสัย เคยชินเดิมๆ อย่าได้มาเสียเที่ยวบนโลกนี้ ในการฉุดช่วยเวไนยสร้างบุญกุศลเจริญปณิธาน อย่าได้เสียโอกาสดีครั้งสำคัญนี้ไป ในการปฏิบัติธรรมบำเพ็ญจริง บรรลุมรรคผลจริงได้ อย่ามัวกลัวที่จะแปลเปลี่ยนในนิสัยความเคยชิน ตรึกคิด ตรึกคิด สำเนียกอยู่เสมอว่าพึงเรียกร้องตนเองอย่างเข้มข้น วิริยะก้าวหน้าสูงอีกขั้น สู่คุณภาพและคุณธรรม พึงเรียกร้องตนเองอย่างเข้มงวด พุทธระเบียบถนัดชัดเจน คล่องแคล่ว รู้จริยามารยาท พึงเรียกร้องตนเองอย่างเข้มงวด ต้นจรดปลาย รับผิดชอบหน้าที่ อย่าดินพอกหางหมู เข้าใจไหม ทั้งหมดที่อาจารย์ได้กล่าวมา หวังศิษย์ตรึกคิด ทบทวนตนอยู่เนืองนิด น้อม ย้อนมองส่องตนอย่างถี่ถ้วน เน้นถ้อยเน้นคำ เพียงแค่ทุกคนรู้จักวางตัวตนเท่านั้น เพียงแค่ทุกคนให้อภัยไม่ยึดหมายครอบครองเท่านั้น เพียงแค่ทุกคนปรับความคิดให้เข้าหากันเท่านั้น เพียงแค่ทุกคนรักปลองดองสามัคคีเท่านั้น เพียงแค่ทุกคนหาจุดยืนกึ่งกลางให้พบเท่านั้น การดำเนินงานธรรมะในอาณาจักรธรรม สงบสุขราบรื่น มีบรรยากาศธรรมหนึ่งเดียว และจำเป็นต้องปฏิสัมพันธ์ สนองบัญชานำพาผู้น้อยอย่างเที่ยงตรง ยิ่งควรมีจริยมารยาทที่เปิดเผย สอดคล้องกลมกลืนแล้ว มิอาจเขียนแทนได้ด้วยผนัง ผังการดำเนินของงานธรรมกิจอย่างเดียว หรือว่าเน้นการถ่ายทอดผ่านคู่มืออย่างเดียว หากทว่าศิษย์ทุกคนเอาใจฟ้ามาดำเนิน เอาปณิธานอาจารย์มาเจริญก้าว ปรับปรับตบตบ เท้าก้าวเดินของทุกคนให้อยู่ในจังหวะเดียวกัน ให้อยู่ในประตูทางธรรมแห่งพุทธะ เมื่อผู้ใดมีปัญญาอันบรรเจิด เท้าก้าวเดินจะถูกต้องเที่ยงตรง แต่ผู้ใดเท้าก้าวเดินนอกลู่นอกทางจงรู้ปรับตน ตบตบสู่ทิศทางที่ถูกต้อง ด้วยชีวิตจิตวิญญาณการทุ่มเทเสียสละด้วยความรู้สึกที่แท้จริง เชื่อมั่นว่าทิศทางเดินของเจ้าทุกคนย่อมสู่เป้าหมายปลายทาง ดังนั้นชงเต๋อบ้านหลังใหญ่ มีเจ้าทุกคนเป็นเสาคาน บุคลากรทั้งบุญและบูครบถ้วน แต่ทว่าเจ้ามิอาจให้ความสำคัญกันกับตนเลย เจ้ามิเคยให้ความสำคัญงานธรรมกิจแห่งอาจารย์ เจ้าพึงรู้ ยิ่งเจ้าละหลวมมิเข้มงวดปล่อยปละละเลยซึ่งตนแล้ว การปฏิบัติบำเพ็ญธรรมอยู่ในอาณาจักรธรรม ชั่วชีวิตกลับสูญเปล่าไม่สำเร็จการ ดังนั้นตรึกคิด ตรึกคิด นำพาโดยรวมกิจกรรมพร้อมเพรียง ประโยคนี้คุ้นหูกันอย่างดี ประโยคนี้คุ้นเคยกันมาหลายหลายสิบปี แต่ทว่ามีผู้ใดบ้างที่เข้าถึง เข้าใจความหมายจริง ยิ่งคำว่าขวัญวิญญาณถ่ายทอดไฟร้อยรุ่นชั่วนิรันดร์ เจ้ารู้ไหม หากมิเข้าถึงจริง สำแดงออกขัดข้อง มิสอดคล้องอย่างที่ควรอาจารย์หวังในวันนี้เจ้าทุกคนจะรู้จักปรับปรับตบตบ ซึ่งตนเองให้สู่ทิศทางที่เที่ยงตรง ร่วมในอาณาจักรธรรมที่พรั่งพร้อมด้วยคุณธรรม บุญวาสนา จะมีใครไตร่ตรองถึงมหาโชคแห่งตนที่อยู่ในชงเตอบ้าง ตรึกคิด ตรึกคิด ก่อนจากกันกระบวนความเฉียวชิวเจียงปั้นสิง ได้ทุกคนหมั่นฝึกฝนทบทวนจริง สิ่งสำคัญคือทำจริงๆไม่ใช่เสแสร้ง ละเลงขนมเบื้องด้วยปาก ต้องรู้จักพูดจริงทำจริงจึงถือว่ามีสัจจะจริง หากมีแต่พูดพร่อยร้อยความกันไปเรื่อย เช่นนี้ดำเนินงานธรรมจะย่ำอยู่กับที่ และตนเองก็สร้างความวุ่นวายแปรปรวน มีผลกระทบต่อผู้คน ต่ออาณาจักรธรรม จดจำไว้อย่าให้ตนเป็นสาเหตุแห่งความไม่สงบสุขในอาณาจักรธรรม อีกเรื่องหนึ่งที่จะกล่าวถึงนั่นคือ การจัดประชุมธรรมในแต่ละช่วงแต่ละปี เจ้านำพาคนรับธรรมก็มากมาย นำพาชนเข้าประชุมธรรมก็มิน้อย หากกล่าวเชิงปริมาณใช้ได้ทีเดียว หากกล่าวเชิงคุณภาพยังหย่อนคุณภาพ ดังนั้นอาจารย์ชี้ถึงประเด็นสำคัญคือว่า คนรับธรรมะมาก แต่ขาดซึ่งบุคลากรมาทำงานจริง เช่นนี้คือควรทบทวนใช่หรือไม่ ยิ่งสภาวะโลกเหตุการณ์ต่างๆ ภัยเกิดขึ้นทุกๆวัน ดังนั้นการส่งเสริมพัฒนาบุคลากรจึงสำคัญยิ่ง ต้องรู้จักส่งเสริมให้ได้จริง เป็นงานฟ้าจริง มิใช่รู้ไว้ใช่ว่า หรือมือไม่พายเอาเท้าราน้ำ มีมากมายในอาณาจักรธรรมปรากฏเห็นเจนตาใช่หรือไม่ แล้วอาจารย์ถามเจ้า มาวันนี้รู้จุดประสงค์หลักสำคัญจริงไหม รู้ไหมเมื่อรู้จริงจะต้องทำจริง ให้อาจารย์นั้นวางใจจริง ให้อาจารย์นั้นเชื่อมั่นจริง ในการปรกโปรดสามภูมินี้ร่วมมือ ร่วมแรง แสดงศักยภาพออกมาให้เต็มที่ ใช้ความดี ความรู้ และการกระทำเป็นหนึ่งเดียว นำพาผู้คน เข้าใจไหม